เอิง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 หนึ่งสองฮุกตรงเอิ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 ง upper ฮุกตรง เอิงเอิงเอิง ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรงเอิงเอิงเอิง upper ฮุกตรง เอิงเอิงเอิงมือเว้ย จับตีนมายับดิ แข็งแรงก็เลยว่าไปหนึ่งสองจับจับตีนยับไปลูกกอกก็ลูกกอกครับเราได้ใหญ่ครับโอ้ยวัดชันครับมาตีนมาดิยับไป ที่ไป จึกไป หนึ่งสองอับอับตีนมา ยับที่ไป จึกดีสวยยินดียก ครับหนึ่งสองตรงเอิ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 ง มือ หนึ่งสองตรงเอิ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 งดี ครับหนึ่งสองตรงเอิงเอิงหนึ่งสองเอิง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10มาเซตที่สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเร็วแปดเก้า10มาเร็ว หนึ่งสองเร็วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10